สบายดีพี่น้อง สบายดี สบายดี ฮัลโหล ฮัลโหล บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง บ้านข่อยก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย สะลึมสะลือ ข่อยสิพาพี่น้องมาเบิ่งผักบั่วข่อยปลูกพี่น้อง มะเขือนี่ก็ได้กำลังดอก กำลังดอกกำลังหมากพี่น้องเอ้ย มะเขือข่อย นี่ข่อยลงก็หอมป้อมพี่น้อง หอมป้อม ได้ 2 วันแล้วยังบ่ทันออกพี่น้อง ถัดจากหอมป้อมก็ลงหอมบั่วพี่น้อง หอมบั่วหัวแดงพี่น้องเอ้ย นี่ งามๆ เลย ข่อยปลูกยามฝนพอได้เก็บใส่แจ่วใส่จุ ใส่อุใส่อ่อมพี่น้องเอ้ย ก็งามอยู่พี่น้องเอ้ย ก็งามอยู่ หนานเดียว ปลูกพอได้กินพี่น้องเอ้ย อยู่ในเฮือนในซานข่อยนี่แหละพี่น้อง ปลูกหลายก็กินบ่เบิดพี่น้องเอ้ย มันก็สิไวแก่ก่อนเนาะ ข่อยปลูกเอาหนานเดียว กินเบิดแล้วก็ปลูกอีกพี่น้องเอ้ย นี่ อยู่นำเดิ่นบ้านเดิ่นเฮือนข่อยนี่แหละพี่น้อง ในหน้าเฮือนข่อยนี่แหละเนี่ย หน้าเฮือนหน้าบ้าน หลังเฮือนครัว อันนั้นก็เฮือนครัวพี่น้องเอ้ย หมากหุ่งข่อยกำลังสิงามพี่น้อง หมากหุ่งข่อย แต่ว่าหอมบั่วข่อยนี่ติ สุดยอดงามเลย งามขนาดเลยพี่น้องเอ้ย หอมบั่ว หอมบั่ว พอได้ใส่แจ่วใส่จุ งามบ่พี่น้อง งามอยู่บ่ หนานเดียว บ่ปลูกหลาย <laughs> ปลูกพอได้ใส่แจ่วใส่จุพี่น้อง นี่ หนานเดียวนี่ละ กินบ่ไหว <laughs> มีอันหอมป้อมนี่ หมากหุ่งข่อยนี่ มะละกอข่อยจ้ะ กำลังงามเลย อันนี้ก็มะเขือข่อยพี่น้อง กำลังงาม กำลังจะได้กินแล้วเด้อพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้มะเขือป้อมเนาะ บ่แม่นมะเขือยาว มานี่ก็กกดอกแคข่อยพี่น้อง กกดอกแคข่อยปลูกไว้เก็บลวกเก็บ ว้าว นี่ นี่ งามบ่ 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 ดอกแคข่อย นี่ กำลังถอดยอดถอดหยังพี่น้อง เอ้ สวยๆ งามๆ เลย ชมธรรมชาติ ชมสวน ในเฮือนครัวข่อยพี่น้องเอ๋ย งามบ่ สุดยอด แต่ว่าหมากเผ็ดนี่บ่งามเนาะ ข้อยลกถิ่มเลย ถิ่ม บ่ต้องเอาไว้พี่น้อง นี่ งามหลาย งามหลาย ชมใต้ชมเหนือก็งามพี่น้องเอ้ย งามหลาย งามหลาย ว้าว สุดยอด ธรรมชาติบ้านๆ บ้านนอกบ้านนาพี่น้องเอ้ย ปลูกพอได้อยู่ได้กิน ข้อยลงอันกระเจี๊ยบใหม่พี่น้อง ปลูกกระเจี๊ยบใหม่ นี่ กำลังงาม กำลังได้สองสามใบ ข้อยเอาขี้งัวใส่มื้อวานนี่ ขี้งัวแห้งมาใส่ น้องเอ้ย สี่ต้น ก็ปลูกบ่หลายดอก สี่ต้นหนึ่ง จ้ะ นะจ๊ะ นี่ สองต้น สามต้น สี่ต้น ปลูกในอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย ตะหน้าเฮือนครัวนี่ ว้าว มารีวิวให้พี่น้องเบิ่ง ชมข้าน้อยเด้อพี่น้องเด้อ ชมให้ข้าน้อยแหน่เด้อ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ อันนั้นกระสอบขี้แกบเด้อพี่น้องเอ้ย กระสอบขี้แกบ หกเจ็ดสอบแหละ ข้อยสิมาเผา เผาแล้วเอาใส่ผักบั่วข้อยนี่เนาะ ว้าย งามหลายพี่น้อง ชื่นชม ชื่นชมในฝีมือตัวเองพี่น้องเอ้ย งามงาม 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 เก็บใส่แจ่วใส่จุ โอ้ย สุดยอดเลย ผักโบ้ ผักโบ้ ขอบใจเด้อ ทุกเลิฟ ทุกไลค์ ทุกกำลังใจที่มาติดตาม มาชม มากดไลค์ กดเลิฟ ฝากแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากบ้านน้อยๆ ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องแหน่เด้อ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณหลายๆ ลงท้ายด้วยงามอีกแล้ว ผักบั่วงามงามงาม พี่น้องเอ้ย งามแท้งามว่า งามคักงามแน่ ปลูกพอได้กินได้อยากพี่น้องเอ้ย สวนใหญ่ก็เจ้าปลูกขายสวนใหญ่ สวนน้อยข้อยปลูกใส่แลงใส่งายพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณ ทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจ เฮ้ย งามหลาย งามหลาย มานี่ก็ผักขะแยงข้อยพี่น้องเอ้ย ผักขะแยง อันนี้ก็ขิง ขิงกำลังงามเลย ขิงข้อยปลูกไว้ ผักขะแยงข้อย อันนี้ก็ปลูกพอได้ใส่แลงใส่งายพี่น้อง ว้าว อันนั้นก็ผักแพวข้อยเด้อ นี่เด้อ ผักแพวนี่เนาะ ผักแพวข้อยกำลังงามเลย ตัวนี้ผักบั่วเลยพี่น้อง ข้อยปลูกใส่กระถาง ผักบั่วเลย ปลูกใส่นี่ ผักบั่วเลย ผักบั่วแบ่งหั้นนะพี่น้อง ปลูกใส่กระถางนี่ไว้ ว้าว ขอบคุณเด้อ ขอบคุณ ทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจ เลิฟเลิฟ ธรรมชาติบ้านๆ สวนครัวเล็กๆ น้อยๆ ของคนแก่ <laughs> ของคนแก่พี่น้อง ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ อยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย